เหรียญ5 บาทค่ะ1 บาท5 บาทที่ระลึก5 บาท10 บาท1 บาทที่ระลึก5 บาทที่ระลึกคละวาระมานะคะรับซื้อเหรียญละ7 บาทค่ะคละวาระมาแต่เหรียญเล็กไม่เอานะคะเหรียญ1เหรียญ5 บาทเล็กๆที่มีอยู่กี่วาระ นะคะไม่ ให้แลกหน้าเหรียญอย่างเช่นกาญจนานะคะกาญจนา เหรียญ5 บาทที่ระลึกทั่วไปแบบนี้รับซื้อเหรียญละ7 บาทเว้นกาญจนานะคะแล้วก็อะไรอะ กีฬาซีเกมใช่ไหมที่เล็กๆอะค่ะอันนั้นไม่รับซื้อนะคะรับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้น ที่ได้5 บาทไอ้ได้7 บาทก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ เหรียญนี้หลายคนเข้าใจผิดเพราะว่าป้านาถเอาเหรียญซีเลสของเหรียญเงินแท้หน้าเหรียญ600อ่ะมารับซื้อค่ะประกาศรับซื้อเหรียญซีเลส600 บาทนะคะรับซื้อ700 บาทปรากฏว่าคนเข้าใจว่าเป็นเหรียญนี้ค่ะเข้าใจว่าเป็นเหรียญ5 บาทที่ป้านาถรับซื้อ700 บาท นะคะป้านาถเลยต้องเลิกทำแล้วค่ะคลิปอะไรที่เหรียญคล้ายๆกันคนเข้าใจผิดนะคะ จะพยายามทำไม่ให้คนเข้าใจผิดเหรียญซีเรส5 บาทนะคะ5 บาทที่ระลึกป้านาถรับซื้อเพียง7 บาทเท่านั้นนะคะส่วนเหรียญที่ป้านาถรับซื้อเหรียญละ700 บาทจะเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะคะเนื้อเงินแท้มูลค่าหน้าเหรียญเขาจะเขียนไว้เลยว่า600 บาทค่ะ ป้านาถก็พยายามพูดให้ชัดเจนเนาะจะได้ไม่เข้าใจผิดกันจะได้ไม่เสียความรู้สึก เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ สมเด็จพระราชินี เหรียญ5 บาทอันนี้5 บาทสมเด็จย่าค่ะก็รับซื้อเท่ากันนะคะ7 บาท ราชินี ย่าแล้วก็มีเนี่ยอย่างนี้ค่ะคละมา ค่ะคละมาแบบนี้ค่ะเหรียญ5 บาทที่ระลึกคละมาแบบนี้รับซื้อเหรียญละ7 บาท เหรียญ5 บาทจะมีป้าน่าจะแยกให้นะคะอย่างเช่นลูกเสือนี่ให้250เลยนะคะเหรียญ5 บาทที่ระลึกลูกเสือโลกอะค่ะ เหรียญ5 บาทที่ระลึกลูกเสือโลกเหรียญ5 บาทแต่ถ้าเป็นครุฑก็จะแยกอีกราคาหนึ่งค่ะครุฑ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญแล้วก็แยกราคาให้อันนี้จะเป็นครุฑเฉียง ครุฑเฉียงปี2520นะคะรับซื้อ10 บาทครุฑเฉียงจะมี2 พ.ศ. นะคะ2522และ2520รับซื้อเท่ากันค่ะเหรียญละ10 บาท บางท่านนะคะส่วนมากเลยนะคะส่วนมากที่ทักป้านาถมาติดต่อมาเพราะว่าท่านไม่ได้ดูคลิปป้านาถเลยท่านไม่ได้เคยติดตามป้านาถและท่านไม่เคยรู้ว่าป้านาถรับอะไรเท่าไหร่ ท่านก็เพียงแต่ดูคลิปเดียวและเห็นว่ามีช่องทางการติดต่อท่านก็ทักมาติดต่อมาแล้ว ป้านาถบอกราคาที่ป้านาถรับไปท่านก็ไม่พอใจท่านไปฟังจากที่อื่นมาว่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะนะคะขอให้ดูคลิปหลายๆคลิปนิดนึงนะคะให้เข้าใจค่ะไม่ต้องทักมาไม่ต้องรีบทักนะคะดูให้เข้าใจก่อนถ้าเห็นแล้วว่าเนี่ยป้านาถก็บอกแล้วว่าน่ารับซื้อ10 บาท คุณก็ไม่ต้องทักมาให้คุณเสียอารมณ์ความรู้สึกเพราะคุณทักมาป้านาถบอกว่า รับป้านาถก็ตอบไปเขาส่งรูปมาให้ดู ก็บอกว่ารับซื้อ10 บาทต่อไปเขาแบบไม่พอใจอะค่ะว่าราคาทั้งที่ป้านาถก็พูดตลอดเลยนะว่ารับซื้อ10 บาทป้านาถก็ไม่ได้ไปกดอะไรราคาเขาก็ไม่ต้องทักมานะคะดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยทักนะ จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายนะคะป้านาถก็ไม่ต้องเสียเวลาคุณก็ไม่ต้องเสียความรู้สึกนะดูให้เข้าใจนิดนึงทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ ค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยกับการที่จะดูให้เข้าใจทำความเข้าใจกันนะไม่ได้ลำบากไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะเพียงแต่ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูให้เข้าใจเท่านั้นเองจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์กันนี่แหละความรู้สึกดีๆแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจเนาะอ่ะโอเคเหรียญ5 บาทจบไปก็มาเอานี้1 บาทที่ระลึกแล้วกัน1 บาทวาระค่ะทั้งหมดก็จะมี1 บาทที่ระลึกประมาณนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละ4 บาท คละวาระมานะคะรับซื้อเหรียญละ4 บาททั้งหมด อันนี้จะเป็นเจ้าฟ้าจุฬาไม่ใช่จะเป็นพระเทพกับ เจ้าฟ้าสิรินธร ทำไมถึงเรียกสองแบบใช่ไหม คือเหรียญนี้เขาสถาปนาจาก เจ้าฟ้าจากสมเด็จพระ เจ้าฟ้าสิรินธรอันนี้เขาจะ เจ้าฟ้าสิรินธรมาเป็นสมเด็จพระเทพนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสมเด็จใช่ไหมคะเป็นเจ้าฟ้า สิรินธรนะคะเหรียญนี้ที่เราเรียกกันว่าเหรียญถักเปียนะเจ้าฟ้าสิรินธรแล้วเหรียญนี้ค่ะสถาปนาเป็นสมเด็จพระเทพ พระเทพรัตนราชสุดา พระเทพ เป็น พระยศของพระองค์ท่านตอนช่วงหลังแล้วเนาะแรกๆเลยก็จะเป็นเจ้าฟ้าสิรินธร นะคะ อันนี้เมื่อปี2520ก็ปีเดียวกันแหละ วันที่5 ธันวา 2520ที่เหรียญเขาก็จะเขียนว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันนี้เขาจะเขียนว่า เจ้าฟ้าสิรินธรประเทศไทย ก็ปีเดียวกันแหละ2520เช่นกันค่ะ บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัย แห่งประเทศไทยคือเป็นเจ้าฟ้าค่ะเป็นเจ้าฟ้าที่จบจากมหาวิทยาลัยในเมืองไทยเป็นพระองค์แรก นั่นแหละ นะคะ น่าเก็บสะสมค่ะเหรียญพระเทพเนาะเนี่ยน่ารักมากเลยชอบ เหรียญพระเทพจบมาคุยกันต่อเรื่องเหรียญ1 บาทที่ระลึก งั้นไหนแล้วก็เนาะเราจะเก็บเหรียญแล้วก็ทำความรู้จักกับเขานิดนึงว่าเขาเหรียญอะไรยังไงอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ กีฬา เหรียญกีฬาเหรียญนี้เหรียญกีฬาซีเกมครั้งที่ แหลมทองสิ แหลมทองที่เป็นแหลมทองครั้งสุดท้าย ที่ ไทยเป็นเจ้าภาพต่อจากแหลมทองนี่เขาก็มาเปลี่ยนเป็น น่าจะเป็นซีเกมมั้ง แหลมทองก็จะจบแค่อันนี้นะคะก็ไม่มีแล้วกีฬาแหลมทอง เคยได้ยินใช่ไหมเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักหรอกต้องถ้าคนรู้จักกีฬาแหลมทองนี่ต้องรุ่นนะ อันนี้ค่ะจะเป็นเหรียญสถาปนาเช่นกันสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช มหาวชิราลงกรณสยามบรมราชกุมารเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสถาปนาเช่นกันเหรียญของรัชกาลที่10ค่ะสมัยที่เป็น พระบรม อันนี้ก็น่าเก็บ ค่ะเหรียญ1 บาทที่ระลึกน่าเก็บสะสมทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเหรียญที่มีความหมายทั้งสิ้น นะคะอย่างเช่นเหรียญนี้ค่ะสถาปนาพระบรมเมื่อปีไหนอะไรไงเงี้ยที่เหรียญเขาก็จะมีระบุบอก แล้วก็จะมีเหรียญเนี่ยสมเด็จย่าอันนี้โดยเฉพาะเหรียญนี้ค่ะป้านาชอบมากเลยเป็นพิเศษชอบเป็นการส่วนตัว เป็นเอกลักษณ์ความหมายของ ความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว